สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการลงทุนในช่วงตลาดหุ้นเป็นขาลง ควรปฏิบัติในแนวทางแบบไหน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการลงทุนในช่วงตลาดหุ้นเป็นขาลงนะครับ เราควรปฏิบัติยังไงนะ ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะเคยประสบกับในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นขาลง ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีสองปีที่ผ่านมานะครับ ที่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่งเป็นที่รู้จักกับสาธารณชนในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นก็มีแรงเทขายออกมาแบบทิ้งดิ่งเลยนะครับ จนกลายเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นนั้นเป็นขาลงในช่วงนั้น คำถามก็คือถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นไทยของเราเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมีวิธีการปรับตัวอย่างไร ให้พอร์ตของเรานะครับ สามารถผ่านพ้นในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นขาลงได้ ซึ่งแนวทางนะครับก็มีดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่าตลาดหุ้นเป็นขาลงเนี่ยมันเป็นยังไง โดยวิธีการสังเกตว่าตลาดหุ้นเป็นขาลงหรือเปล่านะครับ ก็ให้ดูที่ราคาของหุ้นนะครับ มันจะมีการปรับตัวลงไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็นหุ้นขนาดใหญ่ แล้วก็มีนักลงทุนเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็นักลงทุนส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะเป็นกลุ่มสถาบัน กลุ่มนักลงทุนต่างชาตินะครับ ที่กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลอยู่ในมือ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นภาพของการขายออกมาเนี่ยแน่นอนได้เลยนะครับ มันก็เป็นอีกอันนึงที่สามารถที่จะการันตีได้ว่าตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มเข้าสู่สภาวะการเทขายออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูในส่วนของการปรับตัวขึ้นของราคานะครับ มันก็จะเป็นการปรับตัวขึ้นมาไม่ค่อยแรง แล้วก็ไม่มีการสร้าง new high หรือว่าจุดสูงสุดใหม่ของราคาในช่วงนั้น ทีนี้เราก็จะเริ่มเห็นว่ามันก็จะมีข่าวร้ายๆเริ่มปล่อยออกมา และสิ่งสุดท้ายที่น่าจะเป็นตัวบอกได้นะครับ ว่าในช่วงนั้นตลาดหุ้นเป็นขาลงหรือเปล่า ก็คือในส่วนของผลประกอบการที่มีการประกาศออกมาในแต่ละไตรมาสนะครับ ก็จะมีการประกาศออกมาไม่ค่อยสวยนะครับ ในหลายบริษัท ซึ่งมันก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่าณตอนนั้นนะครับ สภาวะของตลาดเริ่มที่จะเป็นขาลงแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเช็คตัวเราเองนะครับ ว่าตอนนี้เราได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเรายังมีกำไรอยู่นะครับ ในพอร์ตของเรา ก็เช็คดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังมีกำไรอยู่นะ ก็ให้พิจารณาว่าเราจะมีการลดสัดส่วนในการถือครองหุ้นนั้นๆออกมาหรือเปล่า เพื่อกำเงินสดเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาในพอร์ตของเราแล้วมันขาดทุนนะครับ มันติดลบอยู่ ก็ต้องพิจารณาครับว่าเราจะทำการ cut loss ออกมาได้ไหม การขาดทุนที่เราถืออยู่เนี่ยมันยังพอรับได้หรือเปล่า ก็อาจจะต้อง cut loss ออกมาบางส่วนนะครับ เพื่อกำเงินสดเอาไว้ อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นมันเป็นขาลงจริงๆเนี่ย หุ้นที่เราถืออยู่ถึงแม้ว่ามันจะขาดทุน แต่เราก็ขาดทุนไม่เยอะ เพราะเราได้มีการ cut loss ออกมาบ้างแล้วนะครับ ยอมเฉือนเนื้อตัวเองเล็กน้อยนะ เพื่อป้องกันร่างกายของเราไม่ให้มันเจ็บหนักไปกว่านี้ อะไรประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราลดการซื้อหุ้นเข้าพอร์ตนะครับ โดยการรักษาเงินสดให้อยู่ในสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบต่อสามสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงินสดนะครับ หุ้นก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รักษาให้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เงินสดที่เรามีอยู่อาจจะเลือกในการเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง อาทิเช่นทองคำแล้วก็ตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำ เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเลยก็คือเป็นการ wait and see ตลาดไปเรื่อยๆ พยายามดูสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพื่อหาจุด bottom จุด bottom ก็คือจุดที่ตลาดมันลงไปจนถึงจุดที่มันต่ำสุดแล้ว เป็นจุดที่ซึมซับความเลวร้ายต่างๆเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อที่เราจะได้หาจุดที่น่าสนใจในการเข้าไปสะสมหุ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจากวันที่ตลาดหุ้นเป็นขาลงจนไปถึงจุด bottom เนี่ยบางทีใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับ กว่าที่เราจะไปถึงจุดต่ำสุดจริงๆ ปกติแล้วนะครับ เวลาที่ตลาดหุ้นฟื้นตัว มันจะมีแรงเก็งกำไรมาก่อนในช่วงแรกนะครับ เราก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นมันก็จะมีการพุ่งขึ้นมาอย่างน่าตกใจ ก่อนที่ตลาดหุ้นจะมีการย่อพักฐานอีกครั้งหนึ่งแบบน่ากลัวนะครับ ซึ่งมันก็จะให้ความรู้สึกประมาณว่าเหมือนตลาดหุ้นจะลงไปต่ออะไรแบบนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ลงไปต่อนะครับ มันเป็นเพียงแค่การย่อลงมาพักฐาน ซึ่งจังหวะนี้แหละนะครับ จะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปสะสม ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตลาดหุ้นช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ที่ตลาดหุ้นเนี่ยก็เปิดแก็บลงมา แล้วก็ปรับตัวลงมาต่ำกว่า หนึ่งพัน จุด ก่อนที่จะมีการ rebound กลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนะครับ แล้วทีนี้เราก็คิดว่าตลาดหุ้นน่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว แต่สุดท้ายนะครับ ตลาดหุ้นก็มีแรงเทขายออกมา แล้วก็ตลาดหุ้นก็ซึมลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุด หรือต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย จุด ซึ่งตอนนั้น เราก็คิดว่าตลาดหุ้นน่าจะกลับตัวเป็นขาลงคือน่าจะลงไปต่อแน่ๆนะครับ แต่สุดท้ายคือพอลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับ ตลาดหุ้นก็กลับตัวขึ้นมาอีกครั้ง และก็กลับตัวขึ้นมากลายเป็นขาขึ้นทันทีเลย เพราะฉะนั้นตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้ามาสะสม แต่ถ้าเอาให้ชัวร์นะครับ รอให้มีการกลับตัวขึ้นมาก่อน ค่อยทำการสะสมจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปฏิบัติตัวในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นขาลง แล้วก็จังหวะในการเข้ามาสะสมหุ้นในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นขาลง แล้วก็ลงไปจนสุดแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ถ้าเพื่อนท่านใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ